พี่แบงค์มาบ้านใหญ่ด่วนด่วนเล็กด่วนลุม
โอเคโอเคกำลังไปครับขึ้นรถแล้วครับเนี่ยแว้นไปเลย
ไหน
โอ้โหโอ้ยยังกระตุก
โอ้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วพี่แบงค์อยู่ไหนแล้วเนี่ยจะ
มัน
ตาย
มันกระตุกอ่ะดูดิ
โอ้อย่าบอกนะว่ายังไม่มีแอป
โอ้โห
iClean ในเครื่องอะ
คืออะไรแอป iClean
แอปเนี่ยจะช่วยลบข้อมูลขยะในโทรศัพท์ทำให้มีพื้นที่ในโทรศัพท์มากขึ้น
โหดีดิ
ใช่แล้วอย่างที่สองนะจะช่วยสแกนไวรัสทำให้ข้อมูลในเครื่องเราอะไม่รั่วไหลออกไปข้างนอกด้วย
โอ้
ข้อที่3ที่ดีที่สุดเลยนะของแอปนี้ก็คือช่วยเร่งความเร็วความจำของเครื่องเพิ่มแรมแล้วก็ปิดการใช้งานพวกแอปที่อยู่เบื้องหลังอะทั้งหมดเลยเวลาเล่นเกมเนี่ยจะลื่นมากๆเลยจะได้ไม่เป็นอย่างนี้ นี่ไงเห็นไหมเป็นไง
โอ้โหเร็วมากเลยเล็กซิ่งแบบคนละเรื่องกับตะกี้เลยอ่ะ
ใช่ไม่งั้นเล็กไม่ตายแล้วเนี่ย
เออ
พี่อเล็กขอเชิญชวนน้องๆมาโหลดแอป iClean กันได้เลยนะครับกดค้นหาในแอป Play Store หรือว่าจะดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ได้เลยไปงั้นเราไปเล่นเกมกันดีกว่าพี่แบงค์
ก็เล่นอยู่
ไม่ใช่ไปเล่นเกมทายความสูงกันครับผมวันนี้
แต่อันนี้ก็อยากเล่น
ก็เดี๋ยวค่อยเล่น
เครื่องมันลื่นแล้วอะ
เดี๋ยวค่อยเล่นวันนี้น้องๆเขารอกันอยู่
โอเค โอเคโอเค
ไปลุยกันเลย สวัสดีครับน้องๆทุกคนแล้วก็สวัสดีพี่แบงค์ด้วยเช่นกันนะครับ
ไหว้พระเถอะลูก
จ้าโอเคครับผมวันนี้ก็เหมือนเดิมเรามีเกมมาเล่นด้วยกันอีกแล้วซึ่งเกมวันนี้คือเกมทายส่วนสูงนักล่าอสูรครับผมพี่เล็กจะเอาตัวละคร2คน
อืม
มาให้พี่แบงค์ทายว่าคนไหนสูงกว่ากัน
อืม
ใช่ โดยถ้าพี่แบงค์ทายผิด ไม่มีอะไร
เฮ้ย ไม่มีบทลงโทษ
เพราะ ถูกต้องแต่ถ้าพี่แบงค์ทายถูกวันนี้จะให้พี่แบงค์กินของพิเศษที่พี่แบงค์ชอบกินมากๆ
อะไรไม่เอามะนาวนะ
<laughs> ทำไมล่ะ นั่นก็คือ ตัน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 พิซซ่านั่นเอง
ของโปรดเลย
เกลียดเหมือนตัวอะไรเนี่ย
อยากกินนะชอบอ่ะ
มา
รูปปากนะ
ถ้าทางพร้อมสุดๆแล้วเนี่ย
น่าจะตอบถูกก็10 ข้อ
สาธุพร้อมกันแล้วพร้อมอยู่แล้วแหละพี่แบงค์ถ้าพร้อมกันเราไปกันเลย
โอ้ชิโนบุ and เนซึโกะ คิดว่าน่าจะเป็น ชิโนบุแน่นอนเพราะว่าชิโนบุบินได้เกี่ยวไหม <laughs> เพราะว่าชิโนบุอายุเยอะกว่า ดูแก่กว่าเนซึโกะดังนั้นเนี่ยขอตอบว่าชิโนบุครัช
เป็นคำตอบที่
ถูกแน่นอนเพราะว่า
ผิดครับผม เพราะว่าอะไรไหนๆพูดสิ
พี่แบงค์อยากกินพิซซ่า
นั่นแหละครับก็เลยผิดเลย
อะไรวะข้อแรก
คำตอบคือเนซึโกะ
โอ้ชิโนบุเตี้ยกว่าอีกเหรอ
2 เซน2 เซน
อดแล ข้อแรก เนซึโกะกับคานาโอะ ทำไมต้องยากขนาดนี้ด้วยชีวิต คิดว่า น่าจะเป็น เนซึโกะ เนซึโกะน่าจะสูงกว่า เพราะว่าเมื่อกี้เนซึโกะสูงกว่าชิโนบุ <laughs> ดังนั้นขอตอบว่าเนซึโกะครับ
เป็นคำตอบที่
ถูก
ผิดอีกแล้วครับผม
โอ้โห
คำตอบที่ถูกต้องก็คือคานาโอะครับเพราะคานาโอะสูง156เซนติเมตร
โอ้สูงจังอะอะไรอ่ะ
เนซึโกะก็สูง153
โอ้ ข้อนี้ง่ายมาก กิยูครับเพราะว่า กิยูดูสูงกว่ารู้สึกว่าเคียวจูโร่เตี้ยไม่รู้เพราะอะไร เดา เฉลยสักที
มาเป็นคำตอบที่ ผิดอีกแล้วครับผม3ข้อติดเลย
เส้นเดียวเองอ่ะอะไรวะ
ผิดก็คือผิดอดกิน
อดแหลกอีกแล้วอ่ะ เกนยะกับซาเนมิไม่อยากมั่นใจมาก เดี๋ยวอดแหลกเหมือน3ข้อที่ผ่านมาแต่เท่าที่พี่แบงค์รู้นะจำได้ว่าเกนยะสูงมากแต่ไม่รู้ว่าสูงเท่าไหร่ ดังนั้นขอตอบว่าเกนยะแล้วกัน ถูกเหรอ
ชัวร์นะ
ชัวร์
เกนยะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เย้ ได้กินสักที
เกียบจะกินก็กิน ชิ้นเดียวนะ
ชิ้นเดียวชิ้นเดียวชิ้นเดียว
เกียบ
อร่อยอ่ะ ทันจิโร่ กับเซนิสึ ขอตอบว่า เซนิสึสูงกว่าครับ เพราะว่า เซนิสึมันดูสูงกว่า เดา ชัวร์ไปกินอีกทีแล้วเนี่ย
เป็นคำตอบที่ผิดครับผม
โอ้ต่างกันนิดเดียวอ่ะ
ครึ่งเซน
กวนปะเนี่ยอะไรวะ
ผิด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 ก็คือผิด้
โอ มุจิโร่กับโอบาไหน ไม่รู้ <laughs> รู้แต่ว่าเตี้ยทั้งคู่ <laughs> ขอตอบว่า เอาใจแฟนคลับมุจิโร่ มุจิโร่สูงกว่าแน่นอน ถึงแม้ว่าจะขัดใจนิดๆ
เป็นคำตอบที่ ผิดครับผม
ทำไมมันได้กินยากเย็นจัง มิสริแฟนพี่แบงค์กับโอบาไนแฟนใครกันไม่รู้สองคนนี้เนี่ย เป็นแฟนกัน ผู้ชาย ต้องสูงกว่าผู้หญิงอยู่แล้วนะพี่แบงค์ว่า ดังนั้นขอตอบว่าโอบาไนแล้วกันเพราะว่าข้อตะกี้โอบาไนสูงกว่า ข้อนี้ก็น่าจะสูงกว่าด้วย ชัวร์
เป็นคำตอบที่ ผิดครับผม
โอ้โห ผิดอีกแล้ว
อันนี้มิซิริสูงกว่าโอบาไน2เซนก็คือ167เซนครับ
โอ้ โอ้ ท่านเทนเงินกับท่านเกียวเมมาเจอกันจนได้ ข้อนี้เนี่ยเท่าที่พี่แบงค์รู้มานะว่าท่านเกียวเมเนี่ย สูงที่สุดแน่นอนมั่นใจ มันต้องถูกบ้างสิ มันจะถูกข้อเดียวได้ไง ท่านเกียวเมแน่นอนอ่ะขอกินหน่อยเอามาดมอ่ะ
เดี๋ยววางก่อน
เอามาดมไปเฉย
ตอบเป็นนี่ได้เกียรติ คำตอบคือท่านเกียวเมใช่ไหมครับ
เกียวเมครับ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผม
เย้
ไปหยิบไปชิ้นหนึ่ง
ชิ้นเดียวเองเหรอ
ใช่ชิ้นเดียวที่เหลือเดี๋ยวเล็กกิน เป็นยังไงบ้างครับน้องๆตอบกันได้กี่ข้อครับ
โอ้พี่ตอบได้แค่2ข้อแต่มันอร่อยมากเลย
ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วคลิปต่อไปอยากให้ทำเกี่ยวกับอะไร ลองคอมเมนต์บอกพี่ดูนะครับเดี๋ยวพี่จะจัดให้ครับผมส่วนวันนี้พี่เล็กกับพี่แบงค์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
แล้วที่เหลือ
แน่ ของเล็กตอบไม่ถูกห้ามกินนะครับอันนี้ของพี่
อะไรวะ
กินโชว์หน่อยดีกว่า <laughs> ไปไม่ต้องมอง